สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาพูดถึงเรื่องการตีสัญญาณนะครับ การให้สัญญาณไฟท้ายของรถบรรทุกนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้น ช่องตะโกนะครับอยู่ที่ตาพระยานะครับ เมื่อกี้นี่ผมขี่มานะครับขี่มาแล้วเห็นรถบรรทุกตีไฟ เลี้ยวซ้ายนะครับ ตีไฟซ้ายให้ ก็คือ บอกว่าแซงได้นะครับแซงได้ผมกำลังสิแซงนะครับ ปรากฏว่ามีรถพ่วงสวนมานะครับ มีรถพ่วงสวนมา ดีนะครับ ผมยังบ่ได้ขึ้นไปนะครับ ก็ เหตุการณ์นี้ก็เลยสิมาเว้าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับ บางทีนะครับรถบรรทุกเพิ่นก็ตีไฟผิดนะครับ ตีไฟให้ผิดทางนะครับ ที่จริงคันเพิ่นเห็นรถมาเพิ่นสิตีไฟด้านขวานะครับ เพื่อบ่ให้เฮาแซงนะครับคันเพิ่นตีไฟ พายด้านขวานะครับ ก็คือสิมีรถสวนมาอย่าเพิ่มแซงนะครับ อย่าเพิ่มแซงนะครับคันตีไฟด้านขวานะครับ คันเพิ่นตีไฟซ้ายนี่ แสดงว่ารถคันหน้าข้างหน้านี่มันบ่มีนะครับ มันบ่มีให้เฮาแซงได้ แต่ว่าก่อนเฮาสิแซงนี่ให้เฮาเบิ่งก่อนนะครับให้เฮาเบิ่งก่อนนะครับ ว่ามีรถสวนมาบ่นะครับ เมื่อกี้นี่ครับผมก็ได้เหลียวเบิ่งก่อนนะครับ ปรากฏว่ามีรถบรรทุกมาด้วยความเร็วเลยนะครับ ลงเนินมานะครับ ลงเนิน เขาช่องตะโกตาพระยานี่นะครับ ลงเนินมาเฮาก็ต้องเฝ้าหลบเข้าหลังรถบรรทุกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมสิเบิ่งว่า รถบรรทุกเพิ่นสิให้ไฟแบบใดนะครับ เมื่อบ่มีรถแล้วเพิ่นสิให้ไฟเฮาบ่ให้สัญญาณไฟเฮาบ่นะครับ ก็สิเป็นบางคันนะครับ แต่ว่าส่วนมาก รถบรรทุกเพิ่นก็สิมีแต่ ผู้ดีๆนะครับ ผู้ที่ดีๆนะครับ เพิ่นก็สิให้สัญญาณให้เฮาฮู้นะครับ ว่าข้างหน้าบ่มีรถสวนมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าแบบนี้นี่ เพิ่นก็สิบ่ให้สัญญาณนะครับ เพราะว่ามัน มีรถ มาอยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมสิลองแง่ๆขึ้นไปนะครับ ว่าเพิ่นสิให้สัญญาณเฮาบ่นะครับ เพิ่นบ่ให้สัญญาณ มันมีรถสวนมานะครับ นี่นะครับเฮาก็โผล่ขึ้นไปเบิ่งก่อนนะครับ โผล่ขึ้นไปเบิ่งก่อนเพื่อให้รถบรรทุก เพิ่นเห็นเฮาว่าเฮา กำลังสิแซงนะครับ คันเพิ่นเห็นเฮากำลังสิแซงบัดนี้ มันมีรถสวนมาเพิ่นก็จะตีไฟให้สัญญาณนะครับ นี่นะครับ บ่ต้องฟ้าวนะครับบ่ต้องฟ้าว เพราะว่าการขึ้นเขาลงเขา ของเฮาเป็นทางขึ้นนะครับ ส่วนทางลงเพิ่นสิได้ใช้ความเร็วนะครับ เดี๋ยวเพิ่นเบรกบ่อยู่นะครับ คันบ่มั่นใจเฮาอย่าเพิ่ม อย่าฟ้าวนะครับ อย่าฟ้าวแซงขึ้นไปนะครับ ก็ต่อท้ายไปเรื่อยๆนะครับ ก็เว้นระยะห่างประมาณ 10 เมตรนะครับ เว้นระยะห่างประมาณ 10 เมตรนะครับ นี่นะครับ เห็นสัญญาณไฟบ่ครับเมื่อกี้นี่ ก็คือให้แซงขึ้นไปได้นะครับ นี่นะครับ เฮาแซงขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อกี้นี่เพิ่นตีสัญญาณไฟให้นะครับ เฮาก็แซงเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นบ่ครับเมื่อกี้นี่ รถบรรทุกเพิ่นตีสัญญาณด้านซ้ายแมบนะครับ ก็คือให้เฮาขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าต้องฟ้าวขึ้นนะครับ เพราะว่ามีรถสวนมานะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่รถบรรทุกนะครับ เพื่อคันได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับสัญญาณไฟนะครับ สัญญาณไฟเพื่อให้เพื่อนๆ FC นะครับ เพิ่นได้ฮู้นะครับ เพิ่นได้ฮู้ว่า อันนี้มีสัญลักษณ์ทางโค้งนะครับ เป็นทางโค้งห้ามแซงนะครับ อันนี้เฮากะอยู่หลังรถบรรทุกไปก่อนนะครับ รอเลยโค้งไปนะครับ ก็รอพี่รถบรรทุกเพิ่นสิให้สัญญาณไฟเฮาบ่นะครับ นี่นะครับ การขับรถบนท้องถนน พี่รถบรรทุกเพิ่นก็ใจดีนะครับ ใจดี มีมารยาทนะครับ ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ เพิ่นก็สิให้สัญญาณเฮานะครับ เพื่อให้เฮาได้แซงขึ้นไปอย่างปลอดภัยนะครับ แต่ว่าก่อนสิแซงให้เฮาโผล่ขึ้นไปเบิ่งก่อนนะครับ โผล่ขึ้นไปเบิ่งก่อนว่ามันมีรถสวนมาบ่นะครับ เพราะว่ารถหนักนะครับ บางคันสวนขึ้นลงมาด้วยความเร็วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เลยโค้งแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งสัญญาณนะครับ เบิ่งสัญญาณของพี่รถบรรทุกนะครับ ผมก็สิเว้นระยะห่างจักหน่อยนะครับ เพื่อให้เพิ่นได้มองเห็นว่าเฮามานะครับ บ่ฮู้ว่าสิมีรถสวนมาบ่นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีกระบะมาคันหนึ่งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่คือสัญญาณรถบรรทุกนะครับ นี่นะครับ เฮาก็แซงขึ้นไปเลยนะครับ นี่แซงแล้วเฮาก็เข้านะครับ เฮาเข้านะครับ นี่นะครับ เฮาเข้ามาแล้วเฮาก็ตีสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้เพิ่น เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ เป็นรถบรรทุกเพิ่นกะใจดีทุกคนนะครับ อันนี้เป็นช่วงลงเขานะครับ เพิ่นก็สิใส่เกียร์ต่ำนะครับ สำหรับรถบรรทุกนะครับ เพิ่นจะใส่เกียร์ต่ำค่อยๆ ลงนะครับ ขี่ได้ประมาณเกียร์ 1 นะครับ เพราะว่ารถหนักนะครับ เส้นนี้ก็สิมีเกิดอุบัติเหตุบ่อย เพราะว่ามันรถหนักนะครับ รถหนักนะครับ เพื่อนๆ สำหรับท่านใดขับรถบรรทุกก็คอยระมัดระวังนะครับ ขับช้าๆ นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็หลายเลยนะครับ น่าสิแซงไปแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ ถึงรถน้ำมันนะครับ ขึ้นมาถึงกลางนะครับ กลางเขาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ คันหน้าจะมีเป็นรถ 10 ล้อนะครับ รถกับรถพ่วงน้ำมันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คันรถ ก็สิให้รถคันนี้เพิ่นแซงขึ้นไปก่อนนะครับ คันเพิ่นบ่แซง เฮาก็สิแซงนะครับ นี่ เฮาสิแซงก่อนนะครับ นี่ เพราะว่ามันอีกไกลเลยนะครับ บ่มีรถสวนมานะครับ นี่ เฮาแซงกันเลยนะครับ แบบนี้ ถึงว่าเพิ่นสิบ่ให้สัญญาณ เฮาก็บ่เป็นหยังนะครับ เฮาก็สามารถแซงขึ้นมาได้คือกันนะครับ แซงขึ้นมาได้เลยนะครับ เฮาก็เร่งนะครับ เหยียบเร่งขึ้นนะครับ สามารถใส่เกียร์ออโต้ เกียร์ดีได้เลยนะครับ ขึ้นเขาคันรถเฮาบ่หนักนะครับ เป็นรถยนต์นะครับ ส่วนบุคคลนี่เฮาสามารถใส่เกียร์ดีในการเร่งขึ้นเขาได้เลยนะครับ อันนี้ก็เฮาก็เบิ่งนะครับนี่ คันมันบ่มีเฮาก็ไปได้คือกันครับนี่ นี่ครับ มันบ่มีเฮาก็แซงขึ้นไปได้คือกันครับนี่ นี่ครับ บางคันเพิ่นบ่ชินทางเพิ่นก็บ่กล้าแซงนะครับ สำหรับผมมาบ่อยนะครับ มาบ่อย แซงได้นะครับ แบบนี้ เพราะว่ารถบรรทุกเพิ่นขี่บ่เร็วนะครับ เฮาเบิ่งรถคันหน้าว่ามีเฮาก็แซงเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็สิถึงด่านตาพระยานะครับ ด่านที่ขึ้นมาก็จะมีด่านตรวจความมั่นคงนะครับ ก็จะมีป้ายห้ามแซงนะครับ ก็จะมีด่านตำรวจทหารนะครับ เพื่อสกัดนะครับ และเป็นจุดพักรถนะครับ บางรอบเพิ่นก็สิตรวจนะครับ บางรอบเพิ่นก็บ่ตรวจนะครับ รอบนี้บ่ตรวจนะครับ รอบนี้เพราะว่าฝนตกนะครับ แต่ว่ามียืนอยู่นะครับ มียืนอยู่ แต่ว่าบ่ตรวจนะครับ รอบนี้บ่เห็นมายืนนะครับ แสดงว่าบ่ตรวจนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆรถบรรทุกทุกท่านนะครับ ที่ให้สัญญาณนะครับ ที่ให้สัญญาณไฟนะครับ ในการขึ้นแซงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ